สวัสดีค่ะ เพลงที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำวันนี้นะคะ อธิษฐานจนน้ำตาไหลค่ะ อธิษฐานจนน้ำตาไหล ทิ้งบาปไปกลับใจเชื่อพระเจ้า พระองค์ทรงเปลื้องโศกเศร้า เชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคน อธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผล สภาพผิดกับจิตกายตน ขอเต็มล้นในพระวิญญาณ เด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลรวมอธิษฐาน จวนตายชายเป็นสัญญาณ เพื่อเดินผ่านข้าสวรรค์นั้นอาเมน ฮาเลลูยา มาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าช่วยคนให้รอด คนตาบอดก็ให้ได้ คนบายก็พูดได้ เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้านะแม่เออมาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าทุกลมหายใจค่ะ ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ